ที่ละไม่ได้ก็คล้อง
เธอแรกครับมันนี้วิดีโอแรกของเลาะนะครับเฮาสิมาหาเลาะเก็บเห็ดอยู่ทั้งโคกเฮาพี่ละ แถวบ้านเฮา นะครับ ตอนนี้เพิ่งจอดรถได้นี่นะครับอยู่กลางป่า นะครับเดี๋ยวพาสิพา พาเลาะครับผมวันนี้
อันนี้ สองสามดอกเขาเห็นแล้วก็พิษแล้วก็บัดเมื่อหุ่นทั้งอันนั้น
โอ้กล่องไหม นี่ครับเห็ดบ้านเฮา
เออธรรมดา
มีแต่ห้อยเคีย
เขาก็หาเขาก็หาเนาะ มันอยู่ได้ง่ายๆเด้อ เอาพี่
ข่อยสิบ่ต่อรองแหละเวลาไปซื้อเห็ดนำเขา
ฮะ ไป ลองเบิ้ง ห้าสิบบาทนั้นมันดีแล้ว
มื้อวานข่อยนึกว่ากล่องนั้นร้อยหนึ่งเด้หั่น
บ่ ห้าสิบบาท ไป ให้ขาว ให้ขาว ให้อย่างนั้น
คืออันนี้เราต้องระวังนะครับอันนี้เทื่อ ต้องใส่ไม้เขี่ยเนาะ เวลา ย้านมันมีงูมีหยังอยู่ในนำกอไม้ คือจั่งไปคนละทาง เลาะโคก เลาะโคก <laughs>
ป้าป่าโอ้ยโอ้ยโอ้ยมา
เฮ็ดจั่งนี่
เจ้างูขาว
ป๊าดมันดอกใหญ่แท้นี่ป๊าด เห็ดระโงกขาว
บุญวาสนา บุญบุญวาสนา โอ้ยละงูขาวเนี่ยจบนี่
เอาก็ไปทางนั้นซะไปนี่บ่ลงไปทางไปทางไปทางคุณบ่
ฮะ
บ่ลงไปทางคุณบ่
ว้าจะโค้งไปผู้ดังโค้งลงไปหารถนะ ไปนี่แหละ
เนาะ เก็บเอา พี่น้องเอ้ย
บอกเราลงมาสิ
<laughs> เก็บเอาเก็บเอาข่อยคือเพิ่งเห็นดอกเดียวนึง <laughs> นี่เหลียวว่าแล้วเก็บเอาเก็บเอาอยู่
ตาเราไม่ได้ธรรมดาเนาะ
มันแม่นตาเราบ่ดีใช่ไหม
เราให้เข้าใจเราให้จักแค่ ใบไม้
ต้องมาหาสิล่ะพี่น้องเอ้ย ข่อยสิบ่ต่อราคาเห็ดแล้วต่อไปนี้
ชอบกินคนเฮ็ด ก็ไปเดียวทั้งที เบิ่งเฮ็ดอันนี้นะนี่
แม่นเฮาเห็นเห็ดแล้วพี่น้อง หามามื้อนี้ อ้ายแดงๆเห็นบ่ ก็จังแอบอยู่แอบคักๆแท้นี่ เห็นบ่ เห็ดอีหยังน้อนี่ ผมก็บ่ค่อยรู้จักเรื่องเห็ดเด้ เออ นี่อย่างบ่ล่ะไปที่นี่ ย่างกายอยู่สามสี่รอบสามสี่คน
เขาจะย่างอยู่ดีเขาไปเย็นนี่ต่อที่คน เบิ่งกันนะดอก
เฮ็ดทาน โอ้ย แล้วเราก็กลับมานะครับ เรียกผล
คือว่าเฮาเเหลียว
ผล
คือว่าเฮาเหลียววะ
เห็ดมื้อนี้ได้ไปเก็บมาเลยนี่
เป็นแค่นี้
ออกวังสิบเอ็ดโมง นะครับนี่แหละเห็ดไปเก็บมาเหมือนพอได้แกงอยู่ ก็บ่งามปานใด นะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม พอได้แกงอยู่อันนี้ได้หลายเติบอยู่นี่